สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มีรายการบั้งไฟวันที่ 29 พฤษภาคม 2566 ครับ บ้านคุ้มครับ หลังขนส่งที่เดิมนะครับผม แนะนำขอเข้างานไวๆนิดนึงนะครับผม ที่จอดรถสะดวกสบายนะครับผม บั้งที่ 1 ทองภักดี บั้งที่ 2 ไผ่สีทอง บั้งที่ 3 วุฒิชัยเบิกฟ้า บั้งที่ 4 วัยรุ่นตุรกี วงเล็บ ส.พรวิมล บั้งที่ 5 ยันประเทศไทย บั้งที่ 6 ชัยเมฆา บวกแดงวีโก้นะครับ บั้งที่ 7 โพเจริญ บั้งที่ 8 ท้าวผาแดง บั้งที่ 9 ลูกชายผู้น้อย บั้งที่ 10 กุ้งเจริญทรัพย์ บั้งที่ 11 นครตาลสุม บั้งที่ 12 เจ้าสัวน้อย บั้งที่ 13 โกแก่บวกเจ๊เนาสั่งลุย บั้งที่ 9 ปอธนวัฒน์ บั้งที่ 15 บั้งที่ 14 ปอธนวัฒน์ บั้งที่ 15 นครดงบังยุคใหม่ หวานเจี๊ยบนะครับผม หมัดเด็ดครับ บั้งที่ 16 เทพน้ำสวรรค์ บั้งที่ 17 เก่งเจริญบวกอาบัง บั้งที่ 18 หนุ่มราศีนะครับผม รถเข้าได้สามทางนะครับผม จุดหนึ่งข้างคาแคนะครับ จุดที่ 2 เส้นหลักครับ จุดที่ 3 เลยเส้นหลักไป 400 เมตรเลี้ยวซ้ายนะครับ จอดรถฟรีติดฐานจุดนะครับ ตุลาการโดยบอยยโส รับประกันคุณภาพ เฮียหน่องเบิกฟ้าไปหาเธอนะครับผม ส่วนติ๊กสีแดงเป็นความชอบส่วนตัวของลุงหลอด FC ครับ บ่ได้ฮู้จักกับค่ายบั้งไฟเป็นการส่วนตัวนะครับผม เป็นความชอบส่วนตัว เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวน ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ